สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Grounded กันค่ะ หรือว่าเกมคนตัวเล็กจิ๋วแต่ว่าแมลงใหญ่ยักษ์นั่นเองนะคะ ก็เกมนี้ค่ะก็เป็นเกมแนว Survival นะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเกมนี้นะคะ ก็คือตัวเราเนี่ยถูกย่อส่วนให้มีขนาดเล็กจิ๋วลงนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะก็ต้องมาเอาชีวิตรอดกันในโลกของแมลงกันค่ะ จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่าจ้าเฮ้ยพี่เคนทำไมเราโดนย่อส่วนให้ตัวเล็กจิ๋วแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิอ้อมดูดินั่นลูกเบสบอลเหรอนะโอ้โหเบิ่มเลยอย่างกับยานอวกาศแน่
ให้ดูไปบริเวณแถวนี้มันเหมือนหลังบ้านของเราเลยอะ
เออจริงนะมันคุ้นๆอยู่นะเนี่ยเอ๊ะว่าแต่ว่าไอ้ลูกบอลลูกนั้นน่ะมันหลอกของพี่เคนนี่นะ
เฮ้ย เรากลายเป็น Ant-Man แล้วเหรอ
หาถ้าอย่างนั้นเราก็ควบคุมมดได้สิเหมือนแอนท์แมนไงเคยดูป่ะ
<laughs> เอ้ยมันคนละเรื่องกัน
อ้าวเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกล่องที่เขาใส่เรามาปะเนี่ย
มันคืออะไรอะพี่เคน กล่องย่อส่วนหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยสงสัยอะเนี่ยว่าแต่ว่าแล้วเราจะกลับไปไซส์เดิมได้ยังไงอะ
เราจะต้องเอาชีวิตรอดกันในโลกของแมลงนะพี่เคน
โอ้ย
แล้วก็ต้องหาวิธีทำให้ตัวเราอ่ะกลับมาใหญ่เป็นมนุษย์เหมือนเดิม ตอนนี้กลายเป็นมนุษย์จิ๋วไปแล้ว
อ่าแสงแดดว้าว
อ๋อ นี่มันสนามหญ้าข้างบ้านแล้วนี่นะวิมีแอ่งน้ำด้วยแต่ว่าน่าจะกินไม่ได้นะ
กินเข้าไปท้องเสียนะอ้อม
ตอนนี้นะคะเราก็เก็บก้อนกรวดมาก่อนเนาะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายอ่ะ
ก้อนกรวดปาได้ด้วย ทุบได้ด้วย <laughs> ก็เราก็จะเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วก็เก็บของให้เยอะที่สุดค่ะ มันก็จะมีพวกแบบว่า plant fiber นะคะ หรือว่าพวกต้นอ่อนนะคะของพืชเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ
อุ้ย
เห็ดเล็กๆเนี่ยเราสามารถเก็บไปกินได้นะคะ
นี่มันเห็ดเข็มทองนี่นะ
เฮ้ย ต้นอ่อน ต้นอ่อนของพืชค่ะ สามารถเก็บได้หมดเลยนะ แต่ว่าต้นใหญ่ๆรู้สึกว่าจะต้องใช้ฝานฟันนะคะ
ต้นใหญ่ๆนี่มันก็ยากไงเราเบิ่มเลยเป็นตอเลย
เดี๋ยวคงจะต้องคราฟขวานกันแล้วล่ะ เฮ้ย พี่เคน สถานีวิจัย ฉบับจิ๋ว
อุ้ยทำไมมันกระจายอย่างเงี้ยมดมาถล่มแล้วเนี่ย
<laughs> ท่าทางพวกแมลงมันจะมาถล่มนะ โอ้ ดูดิ เราสามารถนะคะ เอาของที่เราเก็บมาได้เนี่ย เข้าไปวิจัย analysis ได้ก่อนนะ โอเค ลองดูก้อนกรวดกันนะคะ สามารถเอาไปทำขวานหินได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เส้นใยของพืชค่ะ นี่เลย ลองเข้าไปวิเคราะห์ดูค่ะ อ่า สามารถมาทำเป็นเส้นใยถักทอได้นะคะ แล้วก็ต้นอ่อนของพืชล่ะ ลองเอามา analysis ดูนะคะ อ่า เฮ้ย ทำเครื่องหมายเส้นทางได้ด้วยนะ แล้วก็น่าจะทำพวกตะปูได้นะคะ
โอ้ว้าวสุดยอดเลยครับของได้ตั้งเยอะตั้งแยะแน่
ตอนนี้เราก็มีของกินแล้ว เราต้องกินเห็ดไปก่อนนะประทังชีวิต
อือหือเฮ้ยอ้อมดูมดดิ
เฮ้ย มดแดง เฮ้ย พี่เคน มันกำลังขนของไปที่รังของมันหรือเปล่าวะ
โอ้ยดูดิคาบขนาดมาด้วยอ่ะ
อ่าใช่แล้ว ฉันก็คือมดแดงไงล่ะ ฉันกำลังขนของไปให้นางพญาที่รังของฉันยังไงล่ะ ขอไปดูได้ปะว่าถ้ำของนายอยู่แถวไหนอ่ะอ่าได้สิ แต่ว่าไม่รับประกันความปลอดภัยนะ
กลับกันดีกว่าอ้อมอันตราย
เอาไว้วันหลังค่อยไปนะ โอเคค่ะ เราสามารถที่จะเอาพวกแผ่นไฟเบอร์นะคะ มา craft รวมค่ะ เป็นเส้นใยถักทอได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ก็จะมีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะ ที่เรานะคะจะต้อง craft กันค่ะ แล้วก็มาลอง craft ขวานหินกันดีกว่านะคะ ก็จะใช้พวกต้นอ่อนแล้วก็หินนะคะ แล้วก็เส้นใยถักทอเนาะทาดา
ว้าวได้มาแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ขวานหินแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นด้ามไม้จากพืชนะ ดูดิ เอ้ยพี่เคมันน่ารักอ่ะ โอ
เฮ้ยมด้เต็มเลย
โอ้โห กองทัพมดกำลังจะเดินไปที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอ้อมแต่พี่เคนว่าอย่าตามไปเลยนะ <laughs> ปล่อยเขาไปเถอะ
<laughs> เอ้ย มาตัวเดียวเหรอ <laughs> โห ดูดิ ลูกเบสบอลลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
อุ้ยเนาะอยากเล่นจุงเบย
เอาล่ะ เราจะลองเอาขวานนะคะเฉาะใบหญ้าดูนะ โอ้ ต้องฟันหลายที่ค่ะ กว่าหญ้าจะพังนะ เอาล่ะ ได้ใบหญ้ามาละ
โอ้โหนี่ดับมันเป็นใบเหรอเนี่ย
เราสามารถกด E เก็บได้นะคะ ก็สามารถแบกต้นหญ้าได้นะ โอเค จะตัดมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าน่าจะสามารถเอาไปสร้างเป็นกำแพงบ้านเนี่ยนะคะ เอาล่ะ พี่เคนช่วยกันเก็บนะ
อือหือไม่นึกเลยว่าในชีวิตนี้ต้องมาแบกหญ้าเนี่ย <laughs> ใหญ่กว่าตัวเลยดูดิ
ดูดิ เฮ้ย มันเขียวอือดีนะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเอาไว้ไปสร้างบ้านเนาะ
เอ้ย เบาหยงเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้อมดูดิหญ้าถ้าจะเยอะขนาดนี้นะเราสร้างบ้านได้เป็นคฤหาสน์เลยนะเนี่ย
แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะคะ น่าจะเป็นสถานะความหิวของเราค่ะ จะมีหิวน้ำแล้วก็หิวอาหารนะคะเฮ้ยยะเอ้ย พี่เคน เราฆ่าเห็บได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มันกินไม่ได้นะอ้อมมันคือเห็บนะ
<laughs> เก็บมาก่อนก็แล้วกัน น่าจะมีประโยชน์นะ เฮ้ย แมลงวัน
เฮ้ยเต็มเลยอ
เอ้ย ไอ้เจ้าแมลงวัน
ี ดูตามันดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน่ากลัวจุง
เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ เหมือนด้วงเลยอ่ะ หรือว่าตัวมอดอ่ะ น่าจะเป็นตัวด้วงหรือว่าตัวมอดนะคะ
นี่นะนี่นะจะเป็นวันบ้านี่แน่
ไอ้รู้จักเปล่าอ่ะ Ant-Man อ่ะ Ant-Man อ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนั้นเครื่องอะไรอ่ะพี่เคน
เฮ้ยแย่แล้วอ้อมมันลุมพี่เคนนี่แน่นี่โดนซะโดน <laughs> ฮ่า
โอ้โห ออกมาเป็นสลามเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ กิ้งอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเองอีดูตามันดิใหญ่เบ้อเริ่มเลย
<laughs> เอ้ย กลายเป็นเนื้อสลามไปแล้วอ่ะ
อ้อมกินไปพี่เคนให้
อืมต้องเอาไปย่างก่อนนะ โอเคค่ะ เราจะลองเก็บใบไม้นะคะ ใบไม้พวกนี้น่าจะเป็นใบ clover นะคะ ลองตัดดูนะ ฮึบชึบฮึบ แล้วก็เก็บใบของมันค่ะ เผื่อจะมีประโยชน์เนาะ เอาไปวิจัยทีหลังนะคะ
อ้อมลองหาใบ clover ที่มีสีกลีบดิแล้วเก็บไว้กับตัวนะเผื่อว่านี้จะถูกลอตเตอรี่
อาจุ๋ยถูกกินนะดิ
<laughs> โอ้ยแล้วนี่มันเครื่องอะไรกันเนี่ย
ที่นี่มันที่ไหนหรอพี่เคน รู้เปล่า
หามันน่าจะเป็นเครื่องที่ทำให้เราตัวกลับไปใหญ่เท่าเดิมมาดิ
ฮะน่าจะเป็นเครื่องขยายหรือว่าย่อส่วนในชิ้นส่วนของมนุษย์ใช่ปะโอเค เราเจอแมลงตัวใหม่อีกแล้ว จะหนีไปไหนเจ้าตัวเล็ก
เฮ้ยไวจุง
ว่องมากเลยอ่ะ เอ้ย เราสามารถต่อยใบไม้ได้ด้วยเหรอ
<laughs> ปล่อยไม่ได้ดิไปนู่นแล้ว
เอ้ย เจอแล้วมันคือตัวเพลี้ย
ฮะ
ไอ้ไอ้เจ้าแมลงเพลี้ย
ทำไมวิ่งไวจุง
เฮ้ยยะ ไอ้เจ้าแมลงวัชพืช ไอ้อย่าไปไหนไอ้อย่าทำอะไรฉันเลยมนุษย์ ไอ้แกเป็นมื้อค่ำของฉัน ไปไหนแล้วล่ะ โอ้มันไวมากเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่นู่น
ฮะอ้อมระวังข้างหน้า
เฮ้ย เต่าทอง
เฮ้ยมันเริ่มเลยเดี๋ยว <laughs> ใจเย็น
<laughs> โอ้ตัวใหญ่กว่าเรา ถอยก่อน ถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อน
โอ้ ย น่ากลัวอ้อมโดนขวิดได้ไส้แตกเลยเนี่ย
โอ้ เต่าทองมันน่าจะดุนะ เอาตัวมอดก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ เรียบร้อย นอนแองแมงละ
อุ้ยอ้อมดูดิมีก้อนอะไรกลมๆด้วยอ่ะ
อ๋อ มันเป็นหยดน้ำค้าง
ฮะกินได้ด้วยเหรอ
น้ำแบบนี้แหละสะอาด เราสามารถกินได้
เฮ้ยแต่มันกิ้งกับพื้นแล้วนะ
<laughs> เอามันเป็นหยดน้ำค้างอะถ้าเกิดแบบว่า
<laughs> เฮ้ยอนามัยอนามัย
กินน้ำตามบึงหรือว่าแอ่งน้ำเนี่ยจะทำให้เราอาจจะท้องเสียได้นะ
โอ้พี่เคนกินเห็ดต่อไปดีกว่า <laughs> กำลังหิวเลย
<laughs> เอ้ย เป็นเห็ดพิษหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแซ่บดีนะหน้าตาเหมือนซาลาเปาเลย
<laughs> แต่ว่าหลอดอาหารไม่ค่อยขึ้นเลยเนาะ สงสัยว่าต้องหาเนื้อโปรตีนกินกันนะคะ เอาล่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย หยดน้ำผึ้งเหรอ น่าจะเป็นหยดน้ำเกสรนะคะ
เฮ้ยอ้อมพี่เคนกำลังจะหิวน้ำแล้วอะหาน้ำค้างให้หน่อยดิ
โอเค แป๊บนึงนะพี่เคน เขาเจอตัวเพลี้ยแล้ว
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย มันติดแอ่งน้ำ เอาละนะ ให้ยะเฮ้ย นี่ไงตัวเพลี้ยจริงๆด้วย
เยชโย
เอ้ย เราได้เนื้อสดของเจ้าตัวเพลี้ยมาละ สามารถเอาไปปิ้งย่างเป็นอาหารได้นะ
โอ้โห <laughs> น่าจะแซ่บนะเนี่ย
โอ้ชีวิตรันทดขนาดนั้นเลยเนี่ย ต้องมากินแมลงกันเนี่ย <laughs> เอาละค่ะ เรากลับไปที่ศูนย์วิจัยของเรากันดีกว่านะคะ เราลองเอาเจ้าตัวเพลี้ยเนี่ยเข้าไปวิจัยกันดีกว่านะคะว่ามันจะทำอะไรได้บ้างเนาะ เอาละอ่าน่าจะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้าของแมลงค่ะ
เพียทำรองเท้า
<laughs> แล้วก็เส้นใยถักทอแบบแห้งแล้วนะคะ เราเอาลองเข้าไปวิเคราะห์ดูนะคะ โอ้ ใช้ทำของได้หลายอย่างเลยค่ะ ทำโคมไฟก็ได้นะ เอาล่ะ แล้วก็พวกใบไม้ clover นี่ล่ะ เจ้าใบไม้เนี่ยจะทำอะไรได้นะ อ๋อ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ทำพวกสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ โอ้ กำแพงบ้านก็ทำได้นะเนี่ย แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เราจะต้องมา craft ของกันก่อนเนาะ เราก็จะมา craft แคมป์ไฟกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้แคมป์ไฟมาแล้วค่ะ ไหนดูหน้าตาของมันดิ ขอวางแป๊บนึงนะ ฮึบ นี่ ได้มาแล้วค่ะ เราได้แคมป์ไฟมาแล้ว
โอ้ว้าวกำลังหิวเลยย่างเลยดีอ่ะ
เอ้ย สามารถจุดไฟติดได้ด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ เอ้ย เราลืมไป เรามีเนื้อเพลี้ย
อุ้ยหมุนติ้วๆเลย
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยน่าสงสารนะอ้าวมันน่ารักเกินกว่าจะน่ากินนะเนี่ย
เอ้ย แมลงย่าง นี่เราจะต้องกินแมลงย่างจริงๆปะ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินรสด่วนเลยอ่ะเย็นนี้เอาไปซื้อกันนะ
เอ้ยสุกแล้ว <laughs> เอ้ย โปรตีนสูงนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อเพลี้ยย่างมาละ
พี่เคนขอกินเห็ดแมงสาวิรัติเหมือนเดิมแล้วกันนะ <laughs> น่ากลัวจุง
ปกติไม่เคยกินแมลงเลยนะ <laughs> ต้องมากินแมลงก็วันนี้นี่แหละ เอาละจ้า เราก็มาครับแคมป์นอนกันก่อนเนาะ นี่แคมป์นอนของเราค่ะ ก็คล้ายๆกับที่นอนนะคะ ทำจากพวกใบไม้นะคะ แล้วก็กิ่งไม้เนาะ เอาล่ะ ลอง craft ดูนะคะ แล้วก็ลองวางดูค่ะ โอเคค่ะ ได้มาสองเตียงละ สองแคมป์นะคะ
โอ้ว้าวมีที่นอนแล้ว
อ๋อพี่เกณฑ์ มันยังไม่ได้เวลานอนเนี่ยมันต้องสองทุ่มกันอะ
งั้นเรามาเซตจุดเกิดกันก่อนเนาะ
อันนี้นะคะที่นอนเนี่ยหรือว่าแคมป์ที่เรานอนนะคะ สามารถจะเซตจุดเกิดของเราได้นะคะ เอาล่ะพี่เคนเรียบร้อยไหนดูดิทำอาหารอะไรได้อีกเนี่ย โอ้ มันมีเนื้อของมอดด้วยนะคะ ลองเอาไปย่างดูนะ
เน่ายังไง เฮ้ยเดี๋ยวมดมา
เอ้ย เจ้ามดน้อยมาทำอะไรหรอ เอิมฉันว่ากลิ่นมันหอมๆนะ เอ้ยมันหอมอยู่แล้วแหละแมลงย่างนี่นะ เอ้ยถ้าโรยเกลือหน่อยก็จะดีนะ
อ้าวมันเอาไปแล้ว
เอ้ย เอ้ยไอ้เจ้ามดแดงหัวขโมย
เฮ้ยแย่แล้วเนื้อของเรา
ไอ้ไอ้เจ้ามดแดงชั่ว <laughs> หัวขโมยจริงๆเลยเนี่ย เสร็จโจรไปละ
หายไปเลยดูดิ
อ๋อมือค้ำของเรา <laughs> โอเคค่ะ ลองเอาเจ้าเนื้อตัวรินเนี่ยค่ะย่างดูดีกว่าเนาะ
ไม่ได้นะอ้อมใครมาแย่งเนี่ยฆ่าให้ตายแล้วตอนเนี้ย
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตัวลิ้นนะ
ไม่น่ารักแล้วตอนเนี้ยมดเนี่ย
<laughs> เอ้ยแต่ถ้าเราไม่เปิดก่อนนะมันก็ไม่ตีแล้วนะ
แต่มันขโมยอาหารเราอะดิ
<laughs> ใช่ใช่มันชอบมาขโมยอาหาร โอเคค่ะ เราก็ได้เนื้อแมลงย่างมาเพิ่มแล้วล่ะ เก็บไว้เป็นเสบียงก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ จะลองเอาขนของเจ้าตัวรินเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์กันนะคะ เอาล่ะ รอเครื่องวิเคราะห์แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ แล้วก็ขนของเจ้าเห็บนะคะ ลองเอาไปวิเคราะห์ดูเนาะ
หืมอะไรบ้างอะเนี่ยดูไม่รู้เลยต้องลองคราฟดูเนาะ
เยอะแยะไปหมดอะ <laughs> โอเค
จำสูตรก็ไม่ไหวเลยเนี่ย
ออกไปเอาชีวิตรอดกันต่อดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกตอนนี้นะคะ
นั่นไงน้ำ
พวกเราจะหิวน้ำกันอีกแล้วล่ะ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
อ่ะพี่เคนมากินน้ำค้างก่อนแล้วกลายเป็นจิ้งหรีดไปแล้วเนี่ย
ว้าวขอบคุณนะอุ้ยแซ่บเวอร์เอาอีกขออีกเอาอีก
<laughs> โอเค โอเค จะต้องหาน้ำค้างเพิ่มนะคะ รู้สึกว่ายังไม่อิ่มเลยเนาะ
เอาไปไหนล่ะ
นี่ไง นี่ไง อยู่นี่
เอาเอากินไปแล้วนี่นะ
ฮ่า ฮ่าชื่นใจ <laughs> โอเคค่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ได้เวลานอนของเราแล้ว สองทุ่มแล้ว
อ่านอนกันต่อดีกว่าหลับฝันดีนะ
นอนแต่หัวค่ำมันก็ดีนะ เอาจีเดี๋ยวกันนะ ไม่มีแอนิเมชันท่านอนเนาะ
เฮ้ยคนอะไรหลับทั้งยืนเนี่ย <laughs> อ้าวเช้าเฉย
<laughs> อะไรมันจะลำบากลำบนขนาดนั้น
ซะงั้นน่ะ <laughs> เขาลืมทำมะเนี่ย
ก็โอเคค่ะ มาตัดต้นหญ้าต่ออีกนิดหน่อยนะ ตอนนี้ค่ะ เราต้องการไฟเบอร์เพิ่มค่ะ
อุ้ยนั่นไงอ้อม
เอ้ย มื้อเช้า อาหารมื้อเช้าของเรา โอ้โห ไปติดอยู่ข้างบน
เห็นวิชากระโดดฟันเลยเหรอหน้าโหดจุงอย่างกับหนังจีน
เอ้ยมันมีหญ้าแห้งด้วยอ่ะ ดูดิพี่เคน เก็บหญ้าแห้งไว้ด้วยนะ มีไฟเบอร์ด้วยอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ เราเจอมดแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยอะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอย่าเพิ่ง <laughs> ยังเยอะนะ
เฮ้ย มันลุมกินเกสรดอกไม้ใหญ่เลยอ่ะ เอ้ย ทำไงดีอ่ะ อยากได้เปลือกของมดอ่ะ
ปล่อยไว้ก่อนเถอะหาตัวเดียวดีกว่านะ <laughs> เยอะขนาดนั้นตายแน่เลย
เอาไว้ก่อนนะ
มาอ้อมพี่เคนว่าเรากลับไปตัวใหญ่กันดีกว่า
เฮ้ย เราสามารถเปิดเครื่องได้นี่นะ ลองกดปุ่มดูนะ ฟึบ อ่า นี่ไง เครื่องขยายแล้วก็ย่อส่วนของเรา เราหวังว่าจะได้กลับมาเป็นตัวใหญ่เป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยเครื่องมันพังมาอ้อมไม่เห็นใช้ได้เลยอะ
อ๋อนั่นดิดูดิ แสงเลเซอร์ มันเบี่ยงเบนทิศทางอะ
เฮ้ยอันนู้นน่ะต้นหญ้ามันบังอยู่อะดิ
เราต้องไปทุบต้นหญ้าออกก่อนเนาะ โอเคค่ะ เราจะต้องฟันต้นหญ้านะคะ เพื่อให้ลำแสงเลเซอร์เนี่ย มันกลับไปถูกที่นะคะ
โอเคเรียบร้อยอะเด็เฮ้ยอ้อมอันนั้นมันพังวะน่ะมันมันปุ๊บปักปักกันน่ะ
เฮ้ย พี่เคนมีอันนึงพังอะ
เอ้ยลืมจ่ายค่าไฟปะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกันนะ เราต้องไปหาต้นตอของมันว่าทำไมมันถึงเสียเนาะ
นี่ไงต้นตออาหารเราเอาเลย
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เอ้ย ตาแดงเลยอะ อ่า เรียบร้อย เราฆ่ามดงานได้แล้วค่ะ
มาคนเดียวได้เสร็จโจร
เราได้ชิ้นส่วนของมดมาละ โอ้ เอาไปทำชุดเกราะมดได้ด้วย เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ จ้าบอ่ะ
นู่นไงอ้อมเครื่องอยู่นู่น
เฮ้ย เจ๋งเป้งไปเลยอ่ะพี่เคน
ไปเร็วไปเร็ว
อันนี้ก้อนอะไรหรอ
ฮะอะไรอะกินได้ป่ะไหนลองดูดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มันน่าจะเป็นก้อน sap นะ
ฮะกินไม่ได้เหรอ
ก้อนแซปนี่ก็คือน่าจะเป็นพวกยางไม้หรือว่าพวกน้ำมันสนน่ะ ทำพวกโคมไฟแล้วก็ไปทำ
ไปนะตามตายเลย
torch ได้นะ
ดีได้มันกิน
โอเคค่ะ เฮ้ย เจออีกแล้ว ขอเก็บก่อนนะ ฟึบ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรากะว่าจะไป craft โคมไฟแล้วก็ craft torch กันนะคะ เฮ้ยนะ เราต้องค่อยๆสะกดรอยตามไปนั่นไง
นั่นไง ช็อตแล้วช็อตแล้ว
เจอโจทย์แล้ว ไอ้เจ้าพวกเห็บเอ้ยเฉยเจ้าเห็บหมัดนี่นะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่าเห็บหมัดเนี่ยมันกัดสายไฟได้ด้วย
<laughs> ดูดิกัดซะช็อตเลยอ้อมตั้งหลายตัวแน่
<laughs> ปกติแมวที่บ้านเนี่ยชอบกัดสายไฟนะ <laughs> สายไฟชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมมากันเต็มเลยอย่าเพิ่งโม้มาแล้วอืมโอ้ยเดี๋ยวเล็งก่อน
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เฮ้ย พี่เคนมันกัดเราด้วยอ่ะ
นั่นนี่
อือหือ ดูไกลๆนึกว่าปูเนี่ย
โอ้ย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  ระวังระวังโอ้โหจะตีก็กลัวโดนอ้อม
เขาดูไกลๆนึกว่ามันเป็นปูเนี่ย
<laughs> มาแล้วถอยไปถอยไปจัดเอง
โอเคเรียบร้อยพี่เคนฝากข้างหลังเลยนะตั้งใจเจอโจทย์อีกแล้วเฮ้ยอะเฮ้ย เจ้าเห็บชั่ว
เฮ้ยมาเป็นถ้ำเลยอะ
บังอาจมากัดสายไฟเหรอเฮ้ยดิมันกัดสายไฟอย่าเลย
โอ้โหมืด
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
เดี๋ยวอ้อมเราไม่มีท็อตเลยอะไหวเหรอ
กลับไปคราฟของกันดีปะ
เนาะน่าจะไม่ไหวแน่ๆเดี๋ยวเราตายอะของหายหมดตัวเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันจะกลับมากัดอีกหรือเปล่านะสายไฟเนี่ยอุ้ยเราเจอกลุ่มก้อนของน้ำมันโอ้อย่างเยอะเลยอะน้ำมันเยอะมาก
แต่มันต้องใช้ค้อนนะยังทุบไม่ได้อะเนี่ย
ใช่เราต้องใช้ค้อนกลับมาทุบโอเคไม่เป็นไรเก็บของไปก่อนเนาะโอเคค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ของใกล้เต็มตัวแล้วนะคะเรารู้สึกว่าหิวแล้วล่ะโอเคขอกินเนื้อแมลงก่อนนะ
อีอะไรอะ
<laughs>
<laughs> น่ากลัวอ้อมแหละ
เอ้ยโปรตีนสูงนะเห็นป้ากินทันทีอะหลอดอาหารเต็มเลยอะ
เฮ้ยนี่กล่องอะไรอะ
อันนี้น่าจะเป็นกล่องน้ำผลไม้หรือเปล่าอ่ะ
ฮะมีน้ำผลไม้เหรอโอ้หยดมาจากกล่อง
ฮะ อุ้ยพี่เคนเฮ้ยกินได้หลายรอบ
อีอ้อมมันเน่าแล้วอ่ะ
<laughs>
มันเป็นน้ำผลไม้หรือมันเน่าเนี่ยเขียวเชียว
เฮ้ยมันกินได้
อีกินแล้วตายแน่ท้องเสียแน่เลย
<laughs> ถ้ากินแล้วท้องไม่เสียแสดงว่าใช้ได้
โอ้โหไม่น่ารอดนะ
<laughs> พอใช้ได้อยู่นะ <laughs> เอ้ยแถวนี้มีหยดน้ำเยอะเหมือนกันนะ
อนามัยสุดๆเลยเกมนี้
โอเคค่ะเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าเนาะเราเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆอีกดีกว่าคะเอ้ยเจ้าตัวมอดเจออีกแล้วโอเคเก็บเนื้อไปก่อนนะอือชืยเนื้อนี่กลายเป็นสลามเลย <laughs> โอเคค่ะเราจะกลับไปที่ศูนย์วิจัยของเราเหมือนเดิมนะคะเราก็จะเอาของที่เราเก็บมาได้นะคะเข้าไปลองวิเคราะห์ดูนะอย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นเซฟหรือว่าพวกน้ำมันหรือว่าเป็นพวกยางไม้นะคะอ่าสามารถนำมาคราฟเป็นโต๊ะคราฟได้ค่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
แล้วก็หัวของมดนี่แหละชิ้นส่วนของมดนะคะนี่เลยสามารถเอาไปคราฟเป็นพวกชุดเกราะได้ค่ะโอเคแล้วก็พวกขาของแมลงมดนะคะขาของมดเนี่ยลองดูซิว่ามันเอาไปคราฟไปได้บ้างโห ant club ค่ะแล้วก็พวกเก้าอี้
ฮะเอามาทำไม
อ้าวเวลาสร้างบ้านไงมันก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ใช่ปะเดี๋ยวก็ต่อไปนะคะเราก็จะมา craft เป็นพวกตะกร้าไม้กันดีกว่าเนาะโอเคค่ะ
มาจะได้มีที่เก็บของ
อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าหญ้านะคะไว้สำหรับเก็บของได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวของเราเนี่ยใกล้เต็มแล้วนะคะโอเคค่ะแล้วก็จะเก็บของลงตะกร้าก่อนเนาะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
หน้าตามันเหมือนต้นกกสารเลยอะ
เนาะ
เอ้ย trail marker ค่ะ นี่ทำจุด mark ไว้ก่อนนะ โอเค จะได้ไม่หลงทางนะคะฟึบ
โหอันนี้สำคัญนะจะได้กลับบ้านถูก
นี่เลย วางไว้ตรงนี้นี่แหละ
ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องงมกันแล้ว
มันเหมือนธงเลยเนาะ ธงใบไม้อะ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ
เนาะดีจุง
เราจะลองทำค้อนดูนะคะ โอ้ ค้อนก็ไม่แพงนะคะ พอจะหาของได้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ค้อนมาแล้ว แล้วก็ torch ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลอง craft torch นะคะ มาสักอันดูเนาะ
หาเราจะได้ไปบุกถ้ำกันแล้ว
<laughs> นี่มัน torch หรือไม้จิ้มฟันเนี่ย
น่าดิ
<laughs> เอ้ยมันน่ารักดีเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหอกหินนะคะ โอเค เรียบร้อยพี่เคน ได้ของมาหลายอย่างกันละ
ว้าวพร้อมที่จะไฟแล้ว
นี่เลย ตอนนี้ค่ะ เรามี torch แล้ว กลางคืนก็จะได้ไม่ค่อยมืดมากนะคะ อ๋อ มันมีเนื้อเน่าด้วยแหละ เนื้อเน่าไม่น่าจะกินได้นะคะ กินเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ท้องเสียได้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ craft โคมไฟมาก่อนนะคะ เราได้โคมไฟมาแล้ว
หาจริงดิมีโคมไฟด้วยเหรอ
ใช่มาดูดิเอ้ย
ไหนทำไงอ่ะ
<laughs> แล้วก็กด E ค่ะ จุดไฟได้
ฮะสุดยอดอย่างกระเทียมมันเกิดแน่
โอ้ กลายเป็นเทียนไขไปเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยเนี่ยแล้วมันไม่ไหม้บ้านเราเหรอ
ไม่ไม่แต่ว่ามันสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเก็บใบหญ้ากันนะคะ เอาละค่ะ เราก็มา craft โต๊ะ craft กันดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะคะ รู้สึกว่าของไม่พอเราขาดใบหญ้าค่ะ เอาล่ะ เอาใบหญ้าเข้าไปใส่แบบนี้ค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราได้โต๊ะ craft มาแล้ว ดูดิ
อาจีโอ้โหดูชิ้นส่วนมันแต่ละอย่างนี่มันหัวมดใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่หนีบเนี่ย
ใช่แล้ว ใช้หัวมดค่ะ แล้วก็มียางไม้นะคะ ไว้แปะกระดาษด้วย
โหน่ากลัวมากเลย
<laughs> ไหนลองดูดิว่าโต๊ะ craft ทำอะไรได้มั่ง ก็สามารถจะ craft ในที่ตัวของเรา craft ไม่ได้นะคะ โอ้ มีชุดเกราะด้วยค่ะ แล้วก็มีของเยอะแยะเลยค่ะ ที่ให้เรา craft นะคะ
ของอย่างเยอะเลยอ่ะแล้วจำไงหมดเนี่ย
อ๋อ มี ant club ด้วยค่ะ รู้สึกว่าเราต้องเอาของที่เราเก็บได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ มาวิจัยก่อนนะคะ เอาล่ะ นี่ พี่ <laughs> มันมีแบบว่าพวกหมวกอะแล้วก็พวกชุดน่ะ จากพวกมดหรือว่าแมลงหรือว่าใบไม้อะหรือว่าขนเห็บมาด้วยนะ ดูดิ
โอ้โหแต่ละอย่างเห็นแล้วคันเลยนะ <laughs> จะใส่ยังไงเนี่ย
แล้วก็ก้อนกรวดเนี่ยใช้เป็นแบบว่า craft เป็นพวกอาวุธได้เนาะ
มานอนกันต่อดีกว่านะฮ่ามันจุง
โอเคค่ะ ได้เวลา bedtime แล้ว
โอ้โหไม่ทันหายเมื่อยหลับทั้งยืนเนี่ย
<laughs> เหมือนยังไม่ได้นอนเลยอะเฮ้ย
เฮ้ยมดตัวใหญ่
มดตัวใหญ่ เฮ้ย พี่เคน
อยู่ข้างบ้านเราเองเอาไหวเหรออ้อม
มันกำลังล่าเหยื่ออยู่เลยเอ้ย อะไรเนี่ยจ้ามนุษย์
เอาเลยเอาเลยไฟเลยไฟเลย
เฮ้ยอะเฮ้ยอะไอ้เอาตัวเท่ากันแล้วนะ เฮ้ยอะเอ้ย มันไม่ตายพี่เคน มันเป็นมดทหาร
แทงเลยอ้อมแทงเลยแทงเลย
โอ้ มดทหารมันถึก
นี่แน่นี่ซ้ำซ้ำ
อ๋อโหแทงด้วยหอก เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนของมดทหารมาแล้วค่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
โอเค เดี๋ยวศพมันนะคะ จะค่อยๆสลายไปเนาะ
<laughs> อร่อยเหาะเลยเนี่ย
เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา <laughs> โอ้ แถวนี้แมลงวันเยอะมากๆเลยอ่ะ โอเคค่ะ ขอเอาชิ้นส่วนของเจ้าทหารมดเนี่ย เข้าไปวิเคราะห์ก่อนเนาะ ฟืบรอแป๊บหนึ่งนะทาดา เอาละจ้า เฮ้ย ทำได้หลายอย่างกันนะเนี่ย โอเค วิเคราะห์อีกรอบค่ะ ฟืบ ค่ะ ได้ rubber เหรอ ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรอ่ะเก็บไว้ก่อนนะ
มีอะไรเราก็เรียนให้หมดเลยเนาะ
ใช่ เราต้องพยายามเรียนรู้ให้หมดอ่ะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอเล่นเกม Grounded ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราขอเวลาไปฟาร์มของเพิ่มก่อนเนาะ แล้วถ้าเกิดใครชอบเกมแนว Survival ในโลกของแมลงแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย